อันนี้กระดูกหมูที่เราล้างน้ำเกลือแล้วนะคะก็ตำตะไคร้บักพริกแล้วก็หอมแดงใส่เราก็คั่วกระดูกหมูก่อน คั่วใส่เกลือขอเกลือจักยุบให้หน่อย หยิบเกลือมาให้หน่อย ขอ ใส่เลย พอกระดูกหมูใกล้สุกก็สิเอาน้ำลง เดี๋ยว ได้อันนั้น มันได้กลิ่นหอมของกระดูกหมูก่อน ค่ะพอแต่กระดูกหมูพอสิสุกแล้วจักหน่อยแล้วเอาน้ำลงแล้วเราก็ต้มไว้ ลมท่วมเลยให้หมูเปื่อยพู้นล่ะ รอ ถิ้มไว้ก่อน พอแล้วล่ะ ถิ้มไว้ก่อนเนาะให้มันเดือด ค่ะหลังจากไปล้มต้นกล้วยมาเนาะค่ะอันนี้เป็น หยวกกล้วยตานี เราก็เอามาปาด จนว่าได้เป็นชิ้นแบบนี้ โดยการเอาแช่ น้ำบักนาว กับน้ำเกลือเนาะค่ะบ่ให้มันแหล่บ่ให้หยวกมันแหล่ทีนี้เราก็สิมาแกงเอาเส้นใยมันออกเส้นที่เป็นเส้นแบบนี้เนาะค่ะเราบ่เอา เอาหาไม้หรือตะเกียบหรือหยังก็ได้มา แกงออกแกงเส้นใยออก ให้มันเป็นเส้นเอาออกเอาเส้นทิ่มบัดนี้
เจอมันยัง เป็นสี่เหลี่ยม
เก็บผักขาไปใส่พร้อม รอกระดูกหมูต้ม ไว้จักให้มันเปื่อยประมาณ30 นาที มาเก็บผักขาถ่า อยู่หน้าบ้าน อยู่หัวหน้าบ้าน เออ
พอแล้วเนี่ยเส้นลายๆ
<laughs> บ่ใส่หลายบ่เอาส่ำนี้บ่
เออเพราะมันหอม
อีกก่อนเอาอีกก่อน เอาส่ำนี้ล่ะ เพราะมันหอมเพิ่นว่า เอ้า เสียงฝนเสียงหยัง เอาพามาเก็บผักอีเลิศเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว เอาบ่หลาย <coughs> เก็บบักพริกไปเฮ็ดลูกโดดกัน บักพริกเอาหน่วยบ่แก่ปานใดเนาะ ย้านมัน โอ้ หลุดมือเหรอ ใส่ลูกโดดพร้อม อันนี้ข้าวเบียร์เนาะค่ะ เราก็สิเอามาตำใส่ ผักอีเลิศที่เก็บมาเมื่อกี้ เอามาซอยก่อน ตำด้วยกัน ข้าวเบียร์ก็เอาข้าวเหนียวมาไว้ แช่น้ำไว้ แล้วก็ เอามาตำ ค่ะ พอเราตำผักอีเลิศกับข้าวเบียร์แล้วๆ มันก็สิเป็นแหลกๆแบบนี้เนาะ ได้แบบนี้มา เฮ็ดไปเฮ็ดมาผ้ามืดแล้วพี่น้อง ลมฝนมา เดี๋ยวพาใส่ปลาแดกจักหน่อยก่อน ปลาแดกขวดเนาะ ใส่น้ำปลาแดก มันมืดแล้วค่ะ พอดีฝนจะตก เอาข้าวเบียร์ที่เราตำไว้กับผักอีเลิศเนาะค่ะ มาใส่ หลังจาก นั่นก็ คนคนก่อน มืดมืดมืด จนข้าวเบียร์สุกเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาหยวกกล้วยลง นี่ค่ะ หยวกกล้วยที่เราแช่น้ำเกลือกับน้ำบักนาวไว้ เอาลง ค่ะ เราก็คนเนาะ คนให้มันเข้ากันก่อน ให้มันสุก อันผิดถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะ อันนี้เฮ็ดเทื่อแรกคือกัน ที่แรกก็เฮ็ดอีกสูตรหนึ่งดอก บัดนี้ถามย่าว่าเพิ่นให้ตำข้าวเบียร์กับตำผักอีเลิศใส่ เป็นทางภูไทเนาะค่ะ มาอยู่ทางภูไทก็เลยเฮ็ดแบบนี้ ได้แบบนี้แหละ ตำ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนเนาะค่ะ จั่งมาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวเราปิดฝาค้างไว้จนกว่ามันสุกก่อนนะคะ มื้อนี้ก็ใช้ไฟแก๊สอยู่เนาะ คันพี่ใหญ่เบิ่งมื้อนี้ใช้ไฟแก๊สเด้อ บ่มีมลพิษปานใด <laughs> ผู้ก่อนหน้านี้เราใช้ไฟถ่านเนาะ มีคนคอมเมนต์ว่า ระวังมลพิษ มีควันมีหยังเนาะค่ะ พอดีเป็นโรคเกี่ยวกับทางดังอยู่ก็เลยเพิ่นเป็นห่วงบ่อยากให้ใช้ไฟที่มีฟืนมีถ่านเนาะ มันมีควันหลาย มื้อนี้ใช้แก๊สอยู่เนาะค่ะ พาเพิ่นเปลี่ยนทาง แต่ว่าแก๊สก็เป็นแก๊สปิกนิก เดี๋ยวอีกจักหน่อยพาเบิ่ง เปิดเบิ่งค่ะ ลมฝนมาพร้อม มันกำลังเดือดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาคนหลายๆ ย้านข้าวเบียร์มันติดก้น เปิดเบิ่ง ขั้นสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ใส่ผักขา ทางนี้เอิ้นผักเน่าเพิ่นว่า ผักเน่า ใส่ให้มันหอม ค่ะ คันผู้ใดกินบ่แซ่บต้องไปหาหมอ เพราะว่าบ่ปกติแน่นอน อันนี้รับรองความอร่อย เป็นไงค่ะ หน้าตาน่าแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อค่ะนี่ ช่องน้องไออุ่นสุขเสมอ มื้อนี้แม่ไออุ่นก็พาเฮ็ดแล้ว เขาเอิ้นเมนูก็คือ แกงหยวกกล้วย กระดูกหมูเนาะค่ะ เอิ้นเองนี่ล่ะ จบคลิปแล้วค่ะ